เจนนี่เป็นชื่อเสียงที่ได้รับความสนใจมากในช่วงนี้ และมีการพูดถึงว่าเป็นการตลาดอื้อหรือไม่ มาดูกันว่าเจนนี่มีกลยุทธ์อะไรบ้างที่ทำให้เกิดความสำเร็จในการขายสินค้าและเรียกร้องความสนใจจากผู้บริโภคได้อย่างมหาศาล เจนนี่เป็นนักร้องและนักแต่งเพลงที่มีชื่อเสียง แต่ที่น่าสนใจคือการที่เจนนี่มีการจัดการตลาดสินค้าของตนเองอย่างเก่งกาจ โดยใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า Shoppertainment ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างการขายสินค้าและความบันเทิงนั้นเจนนี่ได้ใช้พลังการร่วมมือกับดาราและอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเพื่อสร้างความสนใจและฐานผู้ชมให้มากขึ้น โดยมีการสร้างสภาวะ FOMO หรือ Fear of Missing Out ซึ่งทำให้ผู้บริโภคกลัวว่าจะพลาดสิ่งสำคัญหรือตกกระแส และเจนนี่ได้ใช้กลยุทธ์นี้อย่างเหมาะสมเพื่อสร้างยอดขายและรายได้ที่มหาศาล กลยุทธ์ Shoppertainment ของเจนนี่ได้สร้างความสำเร็จจากการต่อยอดแพลตฟอร์มออนไลน์ไปสู่อีเวนต์ออฟไลน์ โดยมีการจัดเฟสติวัลที่ชื่อว่า Live Market by You Jane เพื่อขยายช่องทางการขายและสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นนอกจากนี้เจนนี่ยังใช้กระแสความฮอตจากออนไลน์เพื่อขยายมาสู่ออฟไลน์ โดยมีการเช่าบูธสินค้าที่ราคาไม่ถูกนานา แต่ก็ไม่ถูกเกินไปทำให้ผู้บริโภคมีความสนใจและมองเห็นว่ามีคุณค่าในการเข้าร่วมงาน เจนนี่ได้ใช้กลยุทธ์ที่เข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภคได้อย่างลึกซึ้ง โดยรู้ว่าชาวไทยชอบความสนุกสนานและความบันเทิง และชอบมีการส่วนรวมกับผู้ขายในระหว่างการซื้อขายสินค้านั่นทำให้เจนนี่สามารถสร้างความสนใจและสร้างความเชื่อมโยงระหว่างผู้บริโภคกับผู้ขายได้อย่างเหมาะสม การ collab ระหว่างเจนนี่กับดาราและอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเช่นอ้ำ พัชราภาชัยเชื้อหรือกระแตอาร์สยามเป็นต้น มีผลในการสร้างความสนใจและ entertainment ที่มหาศาล โดยทำให้ฐานแฟนคลับของแต่ละคนมารวมตัวกันในที่เดียว และสร้างความเชื่อมโยงระหว่างผู้บริโภคกับผู้ขายอย่างเหมาะสม นอกจากนี้เจนนี่ยังมีกลยุทธ์ในการตั้งราคาสินค้าเพื่อให้ลูกค้าได้รับราคาที่ดีที่สุด โดยมีการจำกัดเวลาในการขายเพียง 10 นาที ต่อแบรนด์ทำให้ผู้บริโภครู้สึกว่าต้องเลือกซื้อในเวลานี้ เพราะเป็นโอกาสที่ดีที่สุด และยังมีการสลับระหว่างดาราที่มีชื่อเสียงกับเจ้าของแบรนด์ที่อาจไม่มีชื่อเสียงมากนัก แต่มีสินค้าที่น่าสนใจนี้ทำให้ผู้ชมยังคงอยู่กับการไลฟ์ได้ตลอดเวลา เจนนี่เปรียบเสมือนผู้ประกอบการค้าปลีกที่มีความเข้าใจกลยุทธ์การนำเสนอสินค้าได้อย่างดี โดยมีการผสมผสานผลิตภัณฑ์ให้เกิดความลงตัว และไม่นำเสนอสินค้าประเภทเดียวกันเสมอๆทำให้ผู้บริโภคได้เห็นสินค้าหลากหลาย และมีโอกาสสั่งซื้อสินค้ามากกว่าหนึ่งประเภทต่อการไลฟ์หนึ่งครั้ง เจนนี่ได้ตั้งเป้าหมายยอดการขายของตัวเองไว้ที่ 1,000 ล้านบาท ภายในเดือนนี้และมีความเป็นไปได้ที่จะสามารถเป็นไปตามเป้าหมายนี้ได้ เพราะยังคงมีดาราและอินฟลูเอนเซอร์ที่สนใจจะเข้าร่วมการไลฟ์สดขายสินค้า แต่ก็มีความท้าทายในการตั้งเป้าหมายยอดการขายไว้ที่ 10,000 ล้านบาท ภายใน 1 ปี และต้องการจะรักษาปรากฏการณ์นี้ต่อไปอีก 3-5 ปี ซึ่งน่าสนใจว่าเจนนี่จะทำอย่างไร เพื่อขยายโอกาสความเป็นไปได้จากปรากฏการณ์นี้ เจนนี่ได้ประกาศว่าจะมีการจัดงานมหกรรมขายสินค้า Festival Live Market by You Jane ที่จะจัดทั้งหมด 5 รอบ 5 จังหวัดทั่วประเทศไทย โดยเปิดให้ผู้ที่สนใจจำหน่ายสินค้าได้เช่าบูธสินค้าละ 1 ล้านบาท ร่วมกับบูธของดาราที่มีชื่อเสียงมากกว่า 50 บูธนั้นนี้ เป็นกลยุทธ์ที่เจนนี่ใช้เพื่อขยายช่องทางการขายและสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น เจนนี่ได้ใช้กลยุทธ์ที่เข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภคและสร้างความสนใจให้มากขึ้น โดยใช้กลยุทธ์ Shoppertainment ที่ผสมผสานระหว่างการขายสินค้าและความบันเทิง และมีการ collab ระหว่างดาราและอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง เพื่อสร้างความสนใจและ entertainment ที่มหาศาลนี้ทำให้เจนนี่สามารถสร้างยอดขายและรายได้ที่มหาศาลได้อย่างเหมาะสม คำถามที่เหลือคือกลยุทธ์ของเจนนี่นี้จะมีผลกระทบต่อการตลาดอื้อหรือไม่ จะมีผลกระทบต่อผู้ประกอบการอื่น ๆ หรือไม่ มาดูกันว่าการตลาดของเจนนี่จะมีผลกระทบต่อการตลาดอื่น ๆ อย่างไร และว่าจะมีการตอบโต้หรือการปรับปรุงกลยุทธ์ต่าง ๆ จากผู้ประกอบการอื่น ๆ หรือไม่ มาดูกันว่าการตลาดของเจนนี่จะมีผลกระทบต่อการตลาดอื่น ๆ อย่างไร และว่าจะมีการตอบโต้หรือการปรับปรุงกลยุทธ์ต่าง ๆ จากผู้ประกอบการอื่น ๆ หรือไม่